การขอใช้บริการและการแจ้งซ่อมผ่านระบบสวิตช์ อันดับแรก เปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาก่อน เข้าเว็บไซต์โรงเรียน หลังจากนั้นให้คุณครูล็อกอินด้วย username และ password ของครูเอง ทางด้านซ้ายมือครับ เลือกขอใช้บริการ จากนั้นเลือกที่หัวข้อ ขอใช้ ขอซื้อหรือขอซ่อม ในช่องแรกจะเป็นขอซ่อม กรณีที่คุณต้องการจะแจ้งซ่อม ให้เลือกหน่วยงานที่คุณต้องการใช้บริการครับ ในที่นี้เลือกงานเทคโนโลยีสารสนเทศ เลือกรายการแจ้งซ่อมก็คือซ่อมบำรุงคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ต่อพ่วง รายละเอียดเพิ่มเติม พิมพ์รายละเอียดเกี่ยวกับการแจ้งซ่อมให้ชัดเจน หรือพิมพ์เท่าที่คุณครูรู้ว่าจะต้องทำอะไรหรือมีอาการเป็นเช่นไร ก็ให้พิมพ์ตามนั้นเลยนะครับ วันที่ใช้งาน ก็ระบุวันเวลาได้เลยครับ ตัวอย่างเช่น 08.00 ตามนี้เลยนะครับ งบประมาณไม่ต้องใส่ครับ ไฟล์ที่เกี่ยวข้องกรณีที่คุณครูมีรูปภาพที่จะประกอบคำอธิบายก็สามารถที่จะ browse ไฟล์นั้นมาใส่ได้นะครับ เมื่อเลือกไฟล์เสร็จก็กด Open แล้วไฟล์ก็จะมาอยู่ตรงนี้ หลังจากนั้นกดโอเคครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยในการแจ้งซ่อม กรณีที่จะขอใช้บริการ ก็เลือกหน่วยงานเหมือนกันครับ งานสารสนเทศ เลือกว่าจะใช้บริการอะไร เช่น การฝึกอบรม การใช้งานโปรแกรม Interactive Projector ของ Epson ก็เขาระบุว่าใช้เวลาอย่างน้อยประมาณ 1 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ หรือถ้าเป็นอย่างอื่นฝึกอบรมนวัตกรรมและเทคโนโลยี ก็เลือกรายการตรงนี้ หลังจากนั้นคุณครูต้องการที่จะเรียนรู้อะไร ก็สามารถที่จะพิมพ์เข้ามา แล้วทางเราก็จะไปอบรมให้นะครับ ระบุวันที่ต้องการอบรมนะครับ ในการฝึกอบรมตรงนี้รบกวนคุณครูนิดนึงว่าขอให้ใส่หมายเลขติดต่อกลับด้วย เพื่อสะดวกในการนัดหมายนั่นเองนะครับ งบประมาณไม่ต้องใส่นะครับ หลังจากนั้นกดโอเค แล้วข้อมูลทั้งหมดก็จะถูกส่งตรงมายังเรา แล้วเราก็จะพร้อมให้บริการคุณครับ